สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังสติ๊ก slingshot นะครับ วันนี้ก็ผมจะมารีวิวนี่เลย เป็นเลื่อยนะครับ เลื่อยพับ ตัวนี้เพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆ ก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นเขาเขียนว่าเป็น made in Japan นะครับ Made in Japan เลื่อยญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ก็สั่งมาจะเอามาไว้ใช้สำหรับตัดกิ่งไม้นะครับ มาทำง่ามหนังสติ๊ก ก็เป็นสำหรับพกพา ปกติใช้เป็นตัวนี้อยู่ แต่ตัวนี้จะยาว 12 นิ้ว พอกางแล้วก็นี่ฮะใบยาว 12 นิ้ว ตัวนี้ก็ยังใช้ปกตินะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะใช้สำหรับ เวลาเราตั้งใจจะไปตัดกิ่งมะขามกิ่งไม้อะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปได้ แต่ว่าบางทีเวลาเราไปเจอ แต่ว่าเราไม่ได้เอาเลื่อยตัวนี้ไปก็เลยหาเป็นตัวเล็กๆแบบนี้มาเพื่อที่จะเอาไว้ติดกระเป๋านะครับ ถ้าสมมติว่าเราเจอก็จะได้ตัดมาเลยจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ มาทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูมาแกะดูกันนะครับ นี่ครับรูปทรงก็ประมาณนี้สวยนะครับตัวนี้มันจะมีตัวล็อกตรงนี้ครับ ถ้าสมมติไม่กดล็อกมันก็จะไม่ขึ้น ถ้ากดล็อกมันก็จะออกมาได้เนี่ยแล้วก็จะล็อกแบบนี้เลยนี่ไม่เข้ามือแน่นอน ขนาดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอามาทัศนวัดให้ดูนะตัวนี้ก็เป็น Made in Japan นะครับผม Wood Cut สำหรับตัดไม้นะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็นใบเลื่อยสำหรับตัดไม้มา มันจะมีสำหรับเจาะฝ้าสำหรับตัด PVC นะครับ ตัวนี้เราจะมาใช้งานไม้เดี๋ยวมาวัดกันครับความยาวของตัวเฉพาะใบนะเฉพาะใบก็ 5 นิ้วนี่เฉพาะใบมีด 5 นิ้ว สั้นกำลังดีนะครับ ถ้าตอนใช้ก็รวมด้ามเข้าไปก็ 10 นิ้วนิดๆนะครับ พอพับเก็บ พับเก็บมันก็จะเหลือแค่ รวมๆแล้วก็6นิ้วประมาณ6นิ้ว เนี่ย ใส่กระเป๋าได้สบายมือบางมิด ขนาดก็ใกล้เคียงกับพวกมีดพับนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นมีดพับที่ติดกระเป๋าประจำก็ มีเลื่อยอีกตัวอย่างเงี้ย ก็ ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าปกติไปเจอกิ่งมะขามอะไรเงี้ยเวลาอยากได้ก็ ไม่ได้พกตัวนี้ไปเพราะว่ามันยาวไงใส่กระเป๋าไปมันก็จะเกะกะของอย่างอื่นนะครับ ก็เลยถือโอกาสซื้อตัวนี้มา นี่ เข้ากับมีดพับเลยนี่ จะเบากว่าด้วยเบากว่าตัวมีดพับตัวนี้มีดพับตัวนี้ก็เป็นเกนโซ่นะครับ ก็จะมีน้ำหนักนิดนึง อันนี้ก็จะเบากว่า บางกว่าด้วยพกพาสะดวก แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าใบมัน บางไปนิดนึงนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเลื่อยยังไงเดี๋ยว เราไปลองเลื่อยกันดูครับ แล้วส่วนใบของเขานะครับเนี่ยมีแยกขาย ตัวนี้ของเราเป็นตัดไม้นะครับ ก็จะมีพวกตัดฝ้า ปลายเล็กๆแบบนี้ตัดฝ้าฟันถี่ฟันถี่ก็จะเป็นพวกตัด PVC อะไรเงี้ยครับ สามารถซื้อใบเปลี่ยนได้นะครับ เฉพาะตัวใบน่าจะ200 290ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวไปลองเลื่อยกันดูครับ นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเลื่อยไม้ ตัวนี้จะเป็นไม้มะขามนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นไม้มะขามแห้งแล้ว เก่าแล้ว งานหลักๆของเราก็จะเป็นไม้มะขามแต่ว่าจะเป็นมะขามที่ยังสดนะครับมันจะเลื่อยง่ายกว่านี้เดี๋ยว มาลอง เลื่อยตัวนี้ดูครับ กับไม้มะขามแห้งนะครับตัวนี้มันจะเป็นเลื่อยสำหรับชักกลับอย่างเดียวนะครับ จะไม่แนะนำให้เลื่อยแบบนี้นะครับ แนะนำให้เลื่อยแบบนี้แล้วก็ตอนกลับก็ผ่อนแรงไม่ต้องถึงขั้นกับยกก็ได้ครับผ่อนแรง มันจะเป็นเลื่อยกระชากกลับแบบนี้ เนี่ยเพราะฟันตัวฟันเขาจะ สวนทางกลับมาลองดูกันครับ นี่ครับ สังเกตดูว่า อันนี้จะเป็นการเลื่อยแบบช้าๆนะครับค่อยๆเลื่อย หน้าก็จะเรียบนะครับนี่ ตัวเล็กแต่ว่าคุณภาพโอเคนะครับ ใบเลื่อยคมมาก มาเดี๋ยวมาลองดูแบบเลื่อยแบบ ตั้งใจเลื่อยแบบไวๆนะครับ ถ้าเลื่อยแบบไวก็ แผลที่ได้ก็ ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะคมอะ ยิ่งดึงไวก็ยิ่ง ตัดเร็วครับ ประทับใจมากเลยครับส่วนตัวโอเคเลยตัวนี้ดีมาก หลักๆคือที่ต้องการใช้ก็คือ พกพาง่ายพกพาสะดวกครับ ใช้งานไปได้กับทุกที่ โอเค เดี๋ยวลองไปใช้งานจริงกับ กิ่งสดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ออกไปหา กิ่งมะขามที่ว่าสำหรับเอามาทำหนังสติ๊กด้วยเดี๋ยว ถือโอกาสลูกค้าหลายท่านก็สั่งมากันเยอะแล้ว เดี๋ยวโอกาสใช้ตัวนี้เลยฮะ ไปดูกัน นะ นี่อันนี้ เราจะตัดนี่ตัดนี่ เราจะตัดเผื่อไว้นะครับ ไม่ให้มันชิดเกินไปเผื่อหัวไม้แตกนะครับ ได้มาแล้ว นี่ ตัดง่ายตัดไวพกพาสะดวกนะครับ โอเคครับก็ได้มาพอสมควรนะ เดี๋ยวเรากลับไปแต่ง งามที่บ้านนะ จะตัดให้สั้นประมาณนี้ แต่ก็จะเผื่อนะครับเวลาเราใช้จริงเราจะใช้ประมาณนี้ เราจะตัดประมาณนี้ ให้เขา กันหัวมันแตกนะถ้าแตกก็จะแตกลึก โอเคเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวไปแต่งง่ามกัน โอเคนี่ผลงานเลื่อยตัวนี้ ได้มาพอสมควรไปกลับบ้านกัน นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแต่ง ง่ามไว้นะครับ เราจะตัดเผื่อไว้ นี่ครับเราจะตัดประมาณนี้ เราจะเผื่อไว้สักประมาณนี้ครับ เผื่อเขาแตกเราจะไม่ต้องหยอดกาวตอนนี้เนี่ย นี่อันนี้ก็เผื่อไว้ ตรงนี้ก็เผื่อไว้ นี่ครับดูรอยตัด เนียนกิ๊บ โอเคมาต่อกันครับ นี่ครับแล้วผมก็จะเอามาผึ่งไว้แบบนี้ ผึ่งในร่มนะครับนี่ก็จะเป็นใต้ถุนบ้าน นี่ อันนี้ก็ไปลองทดสอบมา6กิ่งนะครับ นี่ผลงานก็จะตัวนี้เลย สำหรับ ไม้สดนะครับ ใช้งานดีมากเลย อย่างส่วนไม้แห้งไม้แก่นไม้เงี้ยผมก็ว่าน่าจะใช้ได้ครับ แต่ว่า ผมจะไม่เอาไปใช้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเอาไว้ติดกระเป๋าเพื่อไปหาวัตถุดิบ เผื่อสมมุติว่าออกไปไหนไปไล่ไปนาอะไรเงี้ยเจอ กิ่งไม้ที่เป็นง่ามเหมาะสำหรับทำหนังสติ๊กผมก็จะใช้ตัวนี้เลยตัดมา เพราะว่าตัวนี้สามารถพกพาได้สะดวกครับ พอพับแล้วมันก็จะเหลือ แค่นี้เอง นี่ ส่วนตัวประทับใจมากเลยครับตัวนี้ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนังสติ๊ก slingshot ของเราด้วย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Stop.